ก็สวัสดีครับ ชาว คอคนรักรถทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมีเรื่องมาให้ ทุกคนไปตรวจสอบสภาพรถตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของลูกหมากนะครับ ระ ระบบช่วงล่างนะครับ ก็คันนี้เป็นรถที่ผมเอาไว้ใช้งานเองนะครับเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาโยกให้ดูว่าลูกหมากหลวมมันเป็นยังไงคือก่อนหน้านี้นะครับอาการขับก็คือว่ารู้สึกว่าพวงมาลัยมันไม่แน่นนะครับรู้สึกมันหลวมๆ ตกหลุมรู้สึกว่ารถมันเหวี่ยงเหวี่ยงนะครับ รู้สึกว่าล้อหน้ามันแบบเอ๊ะทำไมแต่ก่อนมันมันรู้สึกว่ามันแน่นกว่านี้นะครับก็ขับขับอยู่ก็รู้สึกว่า มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาขยับล้อให้ดูนะครับตอนนี้ล้อรถเนี่ยผมยกลอยแล้วนะครับเนี่ย สังเกตว่าล้อจะหมุนได้นะครับเนี่ยยกลอยแล้ว อ่า เนี่ยฮะผมโยกให้ดู คือล้อมันขยับได้นะครับเนี่ย คือโดยปกติเนี่ย ถ้าเราไม่เลี้ยวพวงมาลัยนะครับไม่หักพวงมาลัยเลี้ยวเนี่ยล้อเนี่ยมันจะขยับไม่ได้นะครับมันต้องแน่นนะครับไอเนี่ยคือ เนี่ย เนี่ยขยับได้เลยเนี่ย น็อตล้อแน่นนะครับ เนี่ย ล้อขยับได้ เดี๋ยวผมจะมานะครับ รื้อให้ดูกันว่า ที่ว่าลูกหมากมันหลวมเนี่ยที่ล้อมันขยับได้เนี่ย มันขยับได้เพราะอะไรนะครับ ก็ได้ทำการถอดล้อออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คือ อันนี้เป็นช่วงล่างรถกระบะนะครับเป็นข้างหน้าแต่ว่ารถทุกรุ่นนะครับช่วงล่างข้างหน้าเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ จะมีลูกหมากตัวนี้ตัวหนึ่งข้างล่างเนี่ยนะฮะแล้วก็ลูกหมาก ลูกหมาก ปีกนกบนตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลูกหมาก ลูกหมากแหลกตัวนอกนะครับ แล้วก็จะมีตัวในข้างในนั้นตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ารถบางรุ่นเนี่ยรถรุ่นใหม่บางรุ่นเนี่ยจะไม่มีชุดปีกนกบนตัวนี้นะครับ จะเป็นคอม้าแล้วก็ไปยึดกับโช้คเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาโยกให้ดูกันนะครับ เนี่ย เนี่ยนะฮะสังเกตว่าเนี่ยนะฮะ สังเกต มันจะขยับได้นะครับเนี่ย เนี่ย จะขยับได้นะครับขยับเข้าขยับเข้าออกด้านนี้นะครับ นะครับ คือผมมาตรวจเช็คลูกหมากตัวอื่นแล้วนะครับตัวนี้ก็ยัง ไม่แตกนะครับ ส่วนตัวนี้ข้างล่างก็ยังไม่แตกตัวนี้ก็ยังสภาพก็ยังพอได้อยู่นะครับ รถคันนี้ใช้มาประมาณเจ็ดปีแปดปีนะครับ ผมเคยโดนชนฝั่งเนี้ยทีหนึ่งนะครับโดนชนล้อแตกฝั่งเนี้ยทีหนึ่งนะครับผมก็เปลี่ยนพวกปีกนกบนไปนะครับ เปลี่ยนพวก ลูกหมากแหลกตัวนอกไปนะครับก็ตอนนั้นตรวจเช็คมันยังไม่มีอะไรแบบ แบบเสียหายมากอย่างเงี้ยฮะ มันขยับได้แบบนี้ เนี่ยฮะ ก็ฟันธงได้ว่าน่าจะเป็นที่ชุดนี้นะครับ ตรวจเช็คตัวนอกก็ยังไม่มีอะไรก็ อาจจะเป็นที่ นะครับลูกหมากแหลก ตัวในนี้นะครับ คือแหลกพวงมาลัยเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะเป็นแหลกไฟฟ้าหรือแหลกน้ำมันนะครับ ชุดลูกหมากแหลกจะมีสอง ข้างละสองจุดนะครับ ก็คือลูกหมากแหลกตัวในนะครับ แล้วก็ชุดลูกหมากแหลกตัวนอกเนี่ยฮะมันจะแยกกันอันนี้คือตัวนอกสีดำเนี่ยนะฮะตัวในคือตัวนี้นะครับ จะแยกกันมีสองตัวนะครับ ก็ฟันธงได้ว่าน่าจะเป็นตัวในนะครับมันหลวม ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการรื้อดูนะครับเวลาเราจะถอดอ่าลูกหมากแหลกตัวใน หรือภาษาช่างบางคนก็เรียกไม้ตีกลองนะครับ หนึ่งคือเราต้องถอด ลูกหมากแหลกตัวนอกนะครับมันจะเกาะล็อกอยู่กับคอม้านะครับ แล้วก็คลายน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็คลายอถอดยางหุ้มแหลกนะครับยางหุ้มแหลกถึงจะเห็นชุดลูกหมากตัวในนะครับ ก็เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย ใช้เคาะออกเบาๆฮะหรือบางคันมันมันออกยากก็อาจจะต้องทำลายล้างกันนิดนึงนะฮะ เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับพอเราเปลี่ยน ลูกหมากตัวนี้นะครับ เราต้องถอดตัวนี้ใช่ไหมฮะ ตัวเนี้ย คือเป็นตัวที่ เวลาตั้งศูนย์เขาจะปรับที่ตัวนี้นะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับเวลาเรารื้อเปลี่ยนตัวนี้นะครับหรือเปลี่ยนตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับ ผมถ้าเป็นเทคนิคของผมเนี่ยผมจะนับเกลียวตัวนี้ไว้นะครับเนี่ย เกลียวตัวนี้ ว่ามันเกลียวมันเท่าไหร่หรือใช้ตลับเมตรวัดช่วงเกลียวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ถึงช่วงที่น็อตตัวเนี้ยขันอยู่เนี่ยนะฮะ เพื่อว่าเวลาเราประกอบกับเนี่ย รถมันจะไม่เสียศูนย์มากนะครับเพราะว่ายังไงการที่รื้อเปลี่ยน ชุดพวกนี้นะครับเนี่ย ยังไงมันก็ต้องไปตั้งศูนย์ใหม่นะครับล้อหน้านะครับถ้าไม่ตั้งศูนย์บางทีมันอาจจะ พอเปลี่ยนมาการที่เราหมุนชุดลูกหมากตัวนี้เข้าไป ประกอบตัวนี้กลับนะครับบางทีศูนย์มันอาจจะไม่เป๊ะเหมือนที่เราไปตั้งศูนย์ที่ร้านนะครับก็เทคนิคง่ายๆครับ เราวัดความยาวนะครับตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับเนี่ย ระหว่างน็อตตัวเมียตัวเนี้ยนะครับ ระหว่างน็อตตัวเมียตัวนี้นะครับถึงเกลียวสุดท้ายตรงนี้นะครับว่ายาวเท่าไหร่หรือนับเกลียวไว้ก็ได้นะครับเวลาเราประกอบนะครับก็ เหมือนเดิมครับให้ระยะ จากตัวเมียตัวนี้นะครับถึงเกลียวตรงนี้นะครับให้มันเท่าเดิมหรือใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับ ก็เวลาเราขับไปตั้งศูนย์รถก็จะไม่เสียศูนย์มากนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะ ทำการวัด ความยาวไว้นะครับความยาวเกลียวตรงนี้นะครับ เนี่ยหรือผมจะนับเกลียวไว้ก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับหรือใช้วิธีไหนก็ได้ที่ทำให้เวลาเราประกอบกลับเข้ามาเนี่ยระยะเนี้ย เนี่ยฮะมันเท่าเดิมมากที่สุดนะครับแล้วก็ประกอบเสร็จก็เราก็ไปตั้งศูนย์ ก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ปรากฏว่านะครับ เป็นที่ลูกหมากแร็คตัวนี้จริงๆนะครับหลวมนะครับเดี๋ยวผมโยกให้ดูเนี่ยปกตินะครับถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ยคือมันจะแน่นแม้แต่เราปล่อยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่หล่นลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมโยกให้ดู เนี่ย เนี่ยได้ยินเสียงไหมฮะ เนี่ย เนี่ย คือหลวมมากนะครับเนี่ยปกติมือเราเนี่ยแทบหมุนไม่ได้เลยนะฮะเนี่ย ขยับได้นะครับ เนี่ยครับเล็กๆน้อยๆเวลาเราแบบ ขับแล้วรู้สึกว่าพวงมาลัยมันไม่แน่นคือชุดเนี้ยมันเป็นชุดบังคับเลี้ยวควบคุมล้อหน้าเราเลยนะครับสำคัญมากตัวเนี้ยที่เห็นตัวนี้คือแขนแหลกนะครับ ส่วนตัวข้างในนั่นคือแกนแกนแหลกนะครับ ตัวนี้คือแขน ตัวเนี้ย นะครับก็จะมาต่อกับเอ่อ เนี่ยนะฮะ ลูกหมากแหลกตัวนอกนะครับลูกหมากแหลกตัวนอกก็จะมาต่อกับชุดคอม้านะครับอันนี้คือเบรกแล้วก็ชุดล้อหน้าก็จะประกบกับชุดนี้ชุดนี้ก็คือชุดบังคับเลี้ยวของเรานะครับ คือถ้าตัวนี้มันหลวมเนี่ย หนึ่งนะครับบางทีพวงมาลัยมันสั่นนะครับ เวลาตกหลุมก็รู้สึกว่ามันสั่นแรงนะครับ สองเนี่ยมันจะทำให้เลี้ยวไม่คมนะครับเนี่ย หลวมนะครับ เนี่ย หลวมมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการรื้อเปลี่ยนนะครับอะไรนะครับ ผมก็เบิกอ่าของ Mazda แท้มานะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับไม่ว่ารถรุ่นไหนนะครับก็จะมีระบบ แหลกไม่ว่าจะเป็นแหลกไฟฟ้าหรือแหลกน้ำมันนะครับก็ต้องมีชุดแหลก ชุดลูกหมากแหลกตัวในหรือไม้ตีกลองนะครับ แล้วก็ชุดลูกหมากแหลกตัวนอกที่มาต่อกับ ชุดคอม้านะครับมีทุกคันทุกรุ่นนะครับ ก็ผมจะเปรียบเทียบเนี่ยนะครับตัวเก่าที่รถผมถอดออกมาแล้วนะครับ ย้ำนะครับว่ามีทุกรุ่นนะครับรถมีทุกรุ่นนะครับลูกหมากแหลกตัวในนะครับแต่หน้าตาหน้าตาจะคล้ายกันครับไม่ไม่ต่างกันมากนะครับระบบจะคล้ายกัน เนี่ยอย่างตัวที่เก่าตัวเก่านะครับที่มันหลวมแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย ขยับได้เลยครับเนี่ย ไม่สู้นะครับไม่โดนะครับ เนี่ย หมดสภาพนะครับหลวมมากนะครับ เนี่ยส่วนตัวใหม่นะครับเนี่ย มันแทบจะอย่าว่าแต่ขยับเลยครับเนี่ยบิด ให้แรงแค่ไหนก็ไม่ไปนะครับนอกจากเราจะเอาปากกาจับหรืออะไรจับหรือเคาะแรงๆนะครับถึงจะขยับเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกอ่าเทคนิคไว้ตอนแรกนะครับ ที่ผมจะนับอ่าเกลียวตัวนี้ไว้นะครับ ตัวเนี้ยตัวนี้ไว้นะครับ หลังจากผมประกอบอ่า ลูกหมากแหลกตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่ยางกันฝุ่นแหลกเข้าไปแล้วแล้วก็ตัวนี้เป็นลูกหมากแหลกตัวนอกเนี่ยสังเกตว่า มันจะแน่นมากเลยฮะเนี่ย เนี่ย แน่นมากครับไม่มีตกไม่มีหล่นนะครับคือของใหม่ๆหรือสภาพสมบูรณ์เนี่ยมันค่อนข้างแน่นนะครับแต่ของที่มันหมดสภาพแล้วเนี่ยเนี่ยฮะ เนี่ย เนี่ย หลวมมากนะครับเนี่ยขยับเล่นได้เลยนะครับ ก็ ผมจะ นับเกลียวตัวนี้ไว้นะครับ เป็นเกลียวตัวนี้นะครับผมนับไว้ที่ หกเกลียวนะครับ หกเกลียวนะครับผมก็จะนับ หนึ่ง หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับหกเกลียวนะครับ แล้วผมก็จะหมุนน็อตตัวเมียเข้าไปในระยะที่หกเกลียวพอดีนะครับ ก็เนี่ยฮะ ของผมผมนับไว้ที่หกเกลียวนะครับตรงเนี้ย คือตัวเนี้ย ถ้าเราเบิกศูนย์เนี่ยระยะเกลียวมันค่อนข้างมาตรฐานนะครับค่อนข้างใกล้เคียงของเดิมนะครับผมนับไว้ที่หกเกลียวนะครับ แล้วก็ผมจะหมุนตัวเมียเข้าไปแล้วก็ใส่ ลูกหมากแหลกตัวนอก เข้าไปนะครับระยะมันก็จะใกล้เคียงของเดิมนะถามว่าเป๊ะไหมก็ไม่ไม่ไม่ได้เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ มันก็ทำให้แบบ เราขับไปตั้งศูนย์เนี่ยคือรถมันมันไม่เสียศูนย์มากนะครับ มันทำให้แบบขับง่ายบางทีเราประกอบไปแล้วมันมันไม่ตรงคือมันเสียศูนย์มากอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เวลาเราขับไปตั้งศูนย์เนี่ยนะฮะ มันขับยากนะครับ ล้อมันล้อมัน กลางออกไม่เท่ากันนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เช็คนะครับสำหรับ ระบบช่วงล่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ สังเกตอาการยังไงนะครับ หนึ่งเนี่ย ถ้าเอาแบบชัดๆเลยนะครับ เวลาเราขึ้นรถเราขึ้นห้อย หรือขึ้นแม่แรงล้อหน้านะครับล้อหน้านะครับ รถ ประเภทไหนก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถเก๋งเบนซ์ บี เอ็ม Honda หรืออะไรแล้วแต่ระบบจะคล้ายๆกันหมดนะครับ ให้เรามาโยกล้อเหมือนที่ผมโยกตอนแรกในคลิปอะครับ โยกเข้าออกแบบนี้นะครับเนี่ยเหมือนเราเลี้ยวรถเนี่ยครับโยกโยกเบาๆคือถ้าล้อมันขยับแบบได้อย่างเงี้ยก็ สองอย่างครับแน่ๆหนึ่งคือตัวนี้นะครับลูกหมากตัวนี้นะครับ สองคือลูกหมากแหลกตัวในนะครับหรือภาษาช่างเรียกว่าไม้ตีกลองนั่นเองนะครับส่วนไอ้นี่คือลูกหมากแหลกตัวนอกนะครับจะมีสองตัวนะครับถ้า ขยับได้นะครับ สองตัวนี้ยังแน่นนะครับซ้ายขวาต้องแน่นนะครับก็ต้องดูระบบแหลกแล้วครับว่ามันหลวมไหมนะครับสามารถปรับตั้งได้นะครับแหลกถ้ามันไม่เสียหายมากนะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับกดซับตะไคร้นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ